ช่วงนี้นะครับอยู่ในช่วงพรกฉุกเฉินนะครับการที่จะกิจกรรมใดๆนะครับคงไม่ได้อยู่นะครับเป็นการผิดกฎหมายนะครับต้องขอความร่วมมือนะครับและก็ปิดกั้นการจราจรนะครับไม่สามารถที่จะสัญจรนะครับไปมาได้นะครับ เดี๋ยวนักข่าวครับขออยู่ด้านข้างครับนักข่าวครับขอออกด้านนอกทั้งหมดครับพี่นักข่าวครับ
มันเกินกันไปหรือเปล่าพี่ต้องถามอย่างนี้ดีกว่า
นักข่าวครับ ด้านนอกครับ นักข่าวครับขออยู่ในในด้านด้านซ้ายมือผมครับนักข่าว นักข่าวครับขออยู่ด้านหลังก่อนครับนักข่าวครับขออยู่ด้านหลังก่อนครับขอให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานก่อนครับนักข่าวครับอ่าครับขอขอครับเดี๋ยวให้นักข่าวอยู่ด้านหลังเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ
ไม่หรอกให้เวลาอะไรตั้งสามนาทีไอ้เหี้ยคนคนนั่งกี่คน
เนี่ยช่วงนี้นะครับเป็นอยู่ในช่วงของการประกาศพรกฉุกเฉินนะครับการทำกิจกรรมใดๆของท่านนะครับเป็นการผิดต่อข้อกฎหมายนะครับต้องขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่ยังหลับนอนอยู่นะครับขอท่านตื่นนะ
ผมรู้ผมรู้
ไลฟ์อยู่
ครับ แล้วแยกย้ายเดินทางกลับนะครับเจ้าหน้าที่จำเป็นจะต้องเปิดพื้นผิวการจราจรนะครับ
สวัสดีค่ะ
แยกย้าย
เคลียร์พื้นที่นะครับขอความร่วมมือด้วยครับ
ขณะนี้เวลาตีห้าห้าสิบแปดนาทีนะคะ มีคอฝอดักทั้งทางเข้าและก็ทางออกของหมู่บ้านทะลุฟ้านะคะ
มีรถควบคุม
มีรถควบคุมฝูงชนมาด้วยนะคะ
มีรถ มีรถควบคุมตัวมาด้วยนะคะ
ชาวบ้านในกี่คนหัดฟังบ้างจิตใต้สำนึกหัดมีบ้าง ความเป็นมนุษย์เหลืออยู่หรือเปล่า
เบาเบา เบาได้เบา
save เต็มเลย
จับ
ไอพี่คนตั้งกี่คนพี่เวลาสามนาทีชาวบ้านตั้งกี่คน ของมีอีกตั้งเยอะ
ตอนนี้ยังมีเวลานะครับเก็บของใช้ส่วนตัวนะครับขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับเนื่องจากช่วงนี้อยู่ในช่วงของพรกฉุกเฉินและเจ้าหน้าที่จำเป็นจะต้องเปิดพื้นผิวการจราจรนะครับ ต้องขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับเจ้าหน้าที่จะได้เก็บข้าวของนะครับเคลียร์พื้นที่ตลอดจนทำความสะอาดนะครับพื้นผิวการจราจรนะครับ ขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับเก็บของใช้ส่วนตัวนะครับและเดินทางแยกย้ายกลับนะครับ
กล้องอยู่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 ตรง
พี่น้องประชาชนท่านใดที่ประสงค์เดินทางกลับบ้านนะครับขอให้ท่านเดินทางกลับเลยนะครับต้องขอความร่วมมือนะครับอย่าแยกย้ายเดินทางกลับเลยครับ
ค่ะขณะนี้เวลาตีห้าห้าสิบเก้านาทีนะคะชุดควบคุมฝูงชนพยายาม ให้ประชาชนหมู่บ้านชาวชาวหมู่บ้านทะลุฟ้านะคะเก็บของก็คือเขามาขอคืนพื้นที่นะคะให้เวลาพวกเราแค่สามนาทีในการเก็บของค่ะยืนยันว่าเขาให้เวลาแค่สามนาทีค่ะ
ของใช้ส่วนตัวก็เก็บครับไม่เก็บเราก็เก็บให้ครับ ตอนนี้ยังมีเวลานะครับขอให้ท่านเก็บของนะครับขอให้ท่านเก็บของและเดินทางแยกย้ายเลยครับ ขอให้ท่านเก็บข้าวเก็บของเดินทางแยกย้ายกลับได้เลยครับ
ไม่แล้วก็เขาบอกอยู่
ไม่ไม่ไม่
คืออะไร
ขอขอครับตั้งแถวเดินหน้าครับไม่เก็บถ้าประชาชนไม่เก็บเดี๋ยวเราช่วยเก็บให้ครับ
เดี๋ยวกำลังเก็บค่ะ
ใช้ด้วยความสุภาพนะครับเดี๋ยวเก็บ
กำลังเก็บค่ะพี่กำลังเก็บค่ะ พี่คะกำลังเก็บ
ย้ายเดินทางกลับเจ้าหน้าที่จำเป็นนะครับที่จะต้องเก็บข้าวเก็บของเองนะครับขอพี่น้องประชาชนนะครับช่วงนี้อยู่ในภาวะฉุกเฉินนะครับขอให้ท่านแยกย้ายเดินทางกลับเจ้าหน้าที่อย่ากระทำการโดยสุภาพนะครับ
เก็บเดี๋ยวให้อยู่ตรงนี้แป๊บนึงเรากำลังเก็บ ให้บอกให้จับไง ให้อยู่จับให้หมด
จับค่ะกำลังเก็บของ
จับไปไปเลย
หากท่านไม่แยกย้ายเดินทางกลับเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องควบคุมตัวนะครับ
ไปเก็บของ ผมเก็บของพี่
เก็บของอยู่พี่
ผมไม่ได้ขัดขืน ไม่เกี่ยว
เก็บของอยู่ไม่เกี่ยวดิ
รวมตัวรวมตัวนะครับ มารวมตัวตรงกลางไปรวมตัวตรงกลางครับประชาชนครับไปรวมตัวตรงกลางครับ ไปรวมตัวกันตรงกลางครับ เดินรวมตัวกันตรงกลางครับ
ยังแวะไปหรือแวะดูแวะดู
นั่งลงนั่งลงไปนั่งลงนั่งลง ไปนั่งลงนั่งลงไปนั่งลง
บังอยู่ไหนบังอ่ะ คือทำงานเจ็ด ถ่ายรูป
ลังเป็นเบลเลอร์แล้วกูจะออกมายังไง
สวัสดีค่ะ จากหมู่บ้านทะลุฟ้านะคะ
เจ้าหน้าที่ครับเคลียร์ตามตู้คอนเทนเนอร์ตามเต็นท์นะครับ
เข้ามา พื้นที่ ทั้งสอง
ยาใจอยู่ไหนยาใจ
ภาคนะคะจะเห็นเจ้าหน้าที่
ยาใจลุกขึ้นหาคนเจรจาเร็วหาพี่ตำรวจเจรจาเร็ว
เดี๋ยวน้องทวนเดี๋ยวนั่งรอก่อนเดี๋ยวนั่งรอก่อนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ได้เคลียร์พื้นที่นะครับดูแลสิ่งต่างๆก่อนนะครับ
พี่วินลูกน้องพี่รุนแรงมากนะพี่ ใครไม่เกี่ยวนั่งนะใครไม่เกี่ยวนั่งนะ
ให้ความร่วมมือก่อนครับเดี๋ยวนั่งลงทุกคนนะครับ
ไม่พี่
นั่งลงครับนั่งลงเลยครับลุง ลุงครับนั่งลง
เดี๋ยวถ่ายรูปขอถ่ายรูปพวกพี่ๆเขาก่อนทีมสื่อทำงานนะครับ
นะครับ อ่ะ ถ้าจะให้ความร่วมมือนะครับจะได้คุยกันเจรจาที่ดีนะครับอ่ะทุกคนวางโทรศัพท์ไม่ต้องไลฟ์แล้วอ่าวางลงจ้ะ
ได้ครับ
ให้ใครคุยกันดีๆนะครับอ่าวางเลยครับโทรศัพท์ไม่ต้องไลฟ์แล้วอ่าวางเลยครับ ถ้าอยากเกิดการเจรจาที่ดีอ่ะโทรศัพท์วางไม่ต้องไลฟ์ครับถ้า ถ้าท่านยังไม่ไม่ปฏิบัติตามที่ขอ
ขออนุญาตผู้สื่อข่าวนะครับสื่อมวลชนทุกท่านผมจะแถลงข่าว
ค่ะ
ด่วน ครับเดี๋ยวขอรอทีมงานเล็กน้อยครับแม่พิมพ์เชิญครับทนายความ แม่พิมพ์เชิญครับ แล้วก็เลตเตอร์ไม่ใช่ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับขออนุญาตนิดหน่อย พร้อมไหมครับ เน่ง พร้อมไหม เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วบอกนะ ขออนุญาตนิดนึงครับแป๊บนึง สวัสดีครับข้างใน ผมจะแถลงข่าวนะครับ ในนามหมู่บ้านทะลุฟ้า พวกนอกเครื่องแบบแล้วก็เปิดหน้ากากหน่อยก็ดีนะฮะ ถ่ายรูปเราเยอะเหลือเกินแต่ไม่ยอม เปิดหน้าให้คนได้เห็นไม่ต้องมาอ้างโควิดนะฮะ เพราะเวลาพวกคุณอยู่กันเป็นฝูงเนี่ยไม่เคยสนใจโควิดอยู่แล้ว พร้อมนะครับ โอเคครับสวัสดีครับทุกท่านครับ เอ่อขอแถลงในนามหมู่บ้านทะลุฟ้านะครับนะครับผมเลิศศักดิ์คำคงศักดิ์นะครับในนาม ในฐานะผู้แจ้งการชุมนุมสาธารณะตามกฎหมายชุมนุมนะครับ แต่ก็ มีกระบวนการที่ ใช้กฎหมายหลายฉบับเข้ามาทับซ้อนนะครับจึงทำให้ถูก ลิดรอนสิทธิเสรีภาพการชุมนุมไป นะฮะซึ่งเป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญที่มีกฎหมายลูก ตัวพรบตัวพรบชุมนุมสาธารณะเข้ามารับรองอีกทอดหนึ่งนะครับแต่ก็มีกฎหมายอื่นเข้ามาย้อนแย้งเข้ามาซ้อนทับ นะครับเช่นพรกฉุกเฉินแล้วก็พรบสาธารณสุขนะครับพรบโรคติดต่อ นะครับ ที่ผมยืนอยู่นี่ก็คือที่หน้าหมู่บ้านทะลุฟ้านะครับข้างทำเนียบรัฐบาลนะครับ ก็ เป็นช่วงเวลาที่เป็นวันที่มีการสลายการชุมนุมนะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะฮะ จับพี่น้องเราไปประมาณเจ็ดสิบคนนะครับตั้งแต่ ช่วงรุ่งสางนะครับช่วงยามวิกาลนะครับ โดยที่ นะครับ ไม่ โดยที่เป็นกระบวนการเป็นกระบวนการสลายการชุมนุมที่ผิดขั้นตอนของกฎหมายนะครับละเมิดสิทธิเสรีภาพ การชุมนุมสาธารณะ นะครับละเมิดสิทธิเสรีภาพการชุมนุมขั้นพื้นฐานนะครับที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้ นะครับวันนี้เองนะครับก็ตั้งแต่สลายการชุมนุมมาตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณ สองสาม ชั่วโมงผ่านมาแล้วนะครับก็ยังมีเข้าไป โอเคครับเขาจัดจัดสถานที่ให้เรา แถลงข่าวได้ดีงั้นเราก็จะขยับเข้ามาอีกนิดนึง เชิญครับ ก็เป็น เป็น background ในการแถลงข่าวที่ดีนะครับ
พี่พี่ถอยหลังอีกได้ไหมครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับ
ถอยหลังไหมครับ ไม่ต้องเข้าไปชิดมากครับ
ครับ ก็สองผ่านเวลาสองสามชั่วโมงแล้วก็ยังมีการเอ่อ เขาเรียกอะไรนะฮะ เข้าไปพิสูจน์หลักฐานเข้าไปกวาด กวาดล้างสิ่งของของพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ายูกยาอาหารอะไรต่างๆนะครับ เอ่อ ตอนนี้ในในลำดับแรกก็จะขอให้ทางแม่พิมพ์นะครับทนายความนะครับได้เอ่อเล่าเรื่องราวความเป็นมาในฐานะที่ทนายความนี่มาตั้งแต่เช้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างครับ
ก็คือพอดีเมื่อเช้าเนี่ยตื่นเช้ามาก็เห็นเด็กไลฟ์เฟซบุ๊กเนาะ ว่ามีการสลายการชุมนุม เราก็เห็นเห็นในเฟซบุ๊กมาตลอด เด็กก็บอกว่าโอเค ไม่เป็นไร แต่ขอเก็บข้าวของหน่อย เขาให้เวลาแค่สามนาทีค่ะ คือ เอ่อ เด็กก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรนะคะ เห็นเด็กนั่งแล้วก็ยกมือขึ้น คือไม่มีอาวุธไม่มีอะไรทั้งนั้น เออ แต่แต่การที่เข้ามาในยามวิกาลแบบนั้นอ่ะ มันใกล้รุ่งสาง แล้วเด็กก็ไม่ได้ได้ขัดขืน เด็กก็บอกว่าโอเค แต่ขอเก็บข้าวของส่วนตัว เขาให้เวลาสามนาที ซึ่งสามนาทีนั้นก็ยังไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ บุกลุยเข้ามาเลย เราก็เลยว่ามันเป็นการสลายโดยมิชอบเนาะ การอย่างที่ว่าล่ะการใช้พรบ ซับซ้อนซึ่งปกติรัฐบาลชุดนี้ชอบเอาเอาหลักกฎหมาย กับ กฎหมายที่ตามกว่า เอามาใช้ผสมกันมั่วแล้วก็คือ คือ เป็นเผด็จการของรัฐสภาสภาอยู่แล้วล่ะที่ต้องการจะทำแบบนี้กับประชาชนที่แจ้ง การชุมนุมขอการชุมนุม แต่ปรากฏว่าการตรวจค้น ก็ก็ไม่ไม่ได้มีไม่ได้ให้นักข่าว ไม่ได้ให้เจ้าหน้าที่ไม่ไม่ได้ให้ผู้จัดการชุมนุมเขาเขาขอแล้วเราก็ในฐานะทนายความเข้าไปดูไม่ให้เข้าไป เราก็คิดว่ามันไม่ชอบ เราไม่เช้าเห็นอะไร
ครับ เมื่อเช้า
เมื่อกี้นี่เห็นเขาตรวจค้นแล้วโดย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 ที่
เอ่อครับ
เด็กเด็ก
ไม่ม
ที่เออ
ี พยานหลักฐานใดๆก็ทำอยู่ผู้เดียวแล้วเมื่อกี้มีข่าวออกมาแล้วนะฮะอันนี้ก็ขอ แจ้งให้สื่อมวลชนได้ทราบนะครับมีข่าวออกมา ส่งข้อความออกมาว่า มีการตรวจพบกัญชาแท่ง และอาวุธบางประเภทแต่อาวุธนี้ยังไม่ยังไม่ได้ยืนยันว่าเป็นอาวุธอะไรนะครับอันนี้อันนี้มันมันชัดเจนว่าการตรวจสอบการเข้าไปรื้อทำลายข้าวของของเรา โดยที่ไม่มีพวกเราเป็นพยานหลักฐานเป็นเป็นสักขีพยานอะไรอยู่เลยเนี่ยนะมันถึงเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นนะครับนี่เราก็คาดการไว้ตั้งนานมาแล้วเหมือนกันว่าจริงๆไม่ไม่เฉพาะการชุมนุมแบบนี้การชุมนุมแทบทุกชุมนุมการชุมนุมทางการเมืองแทบทุกชุมนุมก็มักจะเกิดการสร้างหลักฐานเท็จแบบนี้ตลอดเวลานะครับก็ขอชี้แจงให้ได้ทราบเบื้องต้นว่าการชุมนุมของหมู่บ้านทะลุฟ้าเนี่ยกำเนิดมาจากตั้งแต่เดินทะลุฟ้าตั้งแต่โคราช นะตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์เป็นต้นมาเนี่ยนะครับเราก็เดินมาด้วยความสงบสันตินะครับแล้วก็ปราศจากอาวุธ นะครับตลอดเวลาเรารักษาแนวทางนี้ตลอดเวลานะครับที่หมู่บ้านนี้ก็เช่นกัน นะครับที่หมู่บ้านนี้ก็เช่นกันนะครับดังนั้นเองสิ่งที่กำลังตรวจพบอยู่เนี่ยคำถามของเราคือว่ามีการยัด ข้อหามีการยัดหลักฐานสร้างหลักฐานเท็จนะครับเพื่อที่จะป้ายสีให้กับพวกเราในนามหมู่บ้านทะลุฟ้าทำให้เป็นการเป็นม็อบที่รุนแรงอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็ต้องการสร้างหลักฐานเท็จเพื่อจะทำให้เรา ทำให้พี่น้องเราโดนดำเนินโดนดำเนินคดี ที่ที่ที่เกินไปจากข้อเท็จจริงนะครับ
คือนักข่าวนักข่าวช่องแปดช่องอะไรก็ไม่สามารถที่จะเข้าได้นะคะ ถ้าเขาไม่เอาคนไลฟ์สดฝั่งเราเนาะก็อย่างน้อยๆก็มีตัวกลางคือนักข่าว ที่มีความโปร่งใส ก็ไม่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 ปรากฏขึ้นแล้วทีนี้นี่จับเด็กไปจับเด็กไปสองคนแล้วก็ ครอบครัวไปหนึ่งคนเนาะทนายความก็บอกว่าขอพบลูกความหน่อย ก็ปฏิเสธในการพบบอกว่าถามนายก่อนถามนายก่อนจนสุดท้ายนี่ก็คือเอาเด็กไปตชดแล้วค่ะ สิทธิขั้นพื้นฐานเนาะในการถูกจับกุม เขามีสิทธิ์ที่จะพบทนายหรือผู้ไว้ใจ ที่จะต้องไป ด้วย เพราะว่าไม่ไม่ได้แจ้งเราก็ไม่ทราบว่าแจ้งจะจับเขาเป็นที่ไหน ปกติกฎหมายนี่มันต้องให้สิทธิคุ้มครองความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพของประชาชน การการที่คุณบังคับใช้กฎหมายก็ต้องให้ ผู้ต้องหา ที่เขาถูกกล่าวหาเนี่ย มีสิทธิ์มีสิทธิพื้นฐานในเมื่อเราบอกว่า เป็นทนายความขอพบความไม่ให้ อันนี้ มันมันรู้สึกว่าการบังคับใช้กฎหมายนี่มันไม่เป็นธรรมนะคะ
เอ่อประเด็นต่อไปนะครับก็เป็นประเด็นที่ เอ่ออยากจะแจ้งรายชื่อ พี่น้องเราที่ถูกควบคุมตัวไปนะครับเชิญนะ
ค่ะก็รายชื่อตอนนี้นะคะได้รายชื่อมาแล้ว สี่สิบเจ็ด คนนะคะแต่ว่าเชื่อว่ายังไม่หมดนะคะยังมีการอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะคะสี่สิบเจ็ด คนนี้มีเยาวชนด้วยนะคะคนที่หนึ่งนะคะปนัดดาสิริมาสกูลทรงพลสนทรงพลสนธิรักษ์จิตรินพลาก้านตรง ณัฐพลโชคสวัสดิ์ นภาวดีพรหมมหาราชณัชพลไพรลิน เกษราพรแซ่วีวชิรวิทย์ลิมปิธนวงศ์ชาติชายไพรลิน อภิรักษ์เพ็ญสุข ยุคนธรช้อยเครือรายนี้เป็นเยาวชนนะคะอายุสิบห้าปี ธนาดลจันทราชศักดิ์สิทธิ์เผือกผ่องศรีเมยาวัฒน์บึงมุมรัฐศาสตร์ลีฉลาดอัญญารัตน์ฉ่ำสน รุ่งไพลินยานศักดิ์ ทวิสาท้วมเจริญ สุทธิพงศ์สุขล้อม ภานุพงศ์พงธนู ณัฐกมลสินน้อยเพชรพจีเสาวกุลกตัญญูหมื่นคำเรือง ผ่องศรีสุนทรวัฒน์ นันทิยาคำสุข สุสีมาเตชุปกรณ์ฮาบีบีแสงวิมานรายนี้เป็นเยาวชนอายุสิบห้าปีค่ะ อัมพรสุธรรม ภูริภูมิแสนสุข อัครพลเงินเนย กิติภพเพิ่มอำนาจ แหม่มทองเอี่ยมสุชาดาคำกังวาน ชัยพัฒน์ศักดิ์ศรีเจริญยิ่ง อชิรวัฒน์ภัทรธีรเกียรติ สวรินทร์ศรีคำ อันนบอุดหนุน สุประวีสารสุข รุจีวิริยะวรกุลดี อัมพรทองเกิด พฤหัสชำนาญศิลป์ ทีคทัศน์ยิ้มปราโมท วีรภาพวงสมาน เพนลดาทองเกลียว พานุวังหอมยุพาพินคริสเตนเซน แล้วก็คุณบุญยงก้อนจาค่ะ
ยังมีรายชื่อที่เรากำลังเช็คอยู่ใช่ไหมยังไม่ครบถ้วน
ตอนนี้เบื้องต้นได้รายชื่อมาแล้ว สี่สิบเจ็ด คนแต่ว่าเชื่อว่ามีมากกว่านั้นนะคะแล้วก็กำลังอัปเดตกันอยู่ค่ะยังไม่ครบถ้วนตอนนี้
ครับก็ประเด็นต่อไปนะครับก็ จะจบแถลงข่าว ตรงที่ว่านะครับ ถ้า นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ ปล่อยตัวพี่น้องเราภายในวันนี้นะครับ เราจะกลับมาตั้งหมู่บ้านใหม่อย่างแน่นอน นะครับจะเป็นหมู่บ้านทะลุฟ้าสอง นะครับอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ขอแจ้งย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะ ความรุนแรงเหตุการณ์ ที่จะถูกกล่าวอ้างนะครับการสลายการชุมนุมและก็คาดว่าจะถูกกล่าวอ้างอย่างแน่นอนว่าหมู่บ้านเราเนี่ยมีความรุนแรงซ่อนอยู่อะไรเงี้ยนะอะไรแบบนี้นะครับขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าหมู่บ้านนี้นะครับเป็นหมู่บ้านที่ ชุมนุมโดยสงบสันติและปราศจากอาวุธโดยตลอดนะครับไม่มีการกระทำใดๆที่ ผิดกฎหมายทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเป็นการชุมนุมโดยใช้สิทธิและเสรีภาพตามที่รัฐธรรมนูญรับรองไว้นะครับ แล้วก็หลักฐานที่ตำรวจกำลังสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นกัญชาอัดแท่งหรืออาวุธนะครับ ผมเชื่อได้ว่า นะครับน่าจะมีการยัดหลักฐานนะครับสร้างหลักฐานเท็จขึ้นไปเข้าไปในครั้งนั้นนะครับตอนนี้ ถ้าหมู่บ้านนี้ ที่ถูกสลายไปแล้วก็ถูกกล่าวหาด้วยวิธีแบบนี้นะครับนะฮะ ถ้าความรุนแรงจะเกิดขึ้นในหมู่บ้านนี้นะครับหมู่บ้านนี้ขอ อธิบายให้ชัดเจนอีกรอบไม่ใช่ฝีมือเรา ก็แสดงว่าต้องเป็นฝีมือของคนอื่นเป็นฝีมือของพวกที่ชอบสร้างสถานการณ์นะครับ ให้กับตำรวจนะครับเพื่อมาอ้างความชอบธรรมในการสลายการชุมนุมดังนั้นบุคคลเหล่านี้ไม่ใช่ บุคคลในหมู่บ้านทะลุฟ้าอย่างแน่นอนนะครับก็ขอชี้แจงให้ทุกท่านได้ทราบนะครับย้ำเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าไม่ปล่อย พี่น้องเราภายในวันนี้ เราจะ สร้างหมู่บ้านใหม่อย่างแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย ปล่อยเพื่อนเราเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปในทันทีพี่น้องเอ้ย ปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเราเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปประยุทธ์จงออกไปในทันทีพี่น้องเอ้ย ปล่อยเพื่อนเราเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไปประยุทธ์จงออกไปในทันที
ไอ้ชาชั่ว กูด่าแล้ว
มีแถมให้มีแถมมีแถมมีแถม
กลัวโรคทำไมไม่ใส่แมสให้ถูกวิธีล่ะคะ
วายวายวาย
ใส่แมสให้ถูกวิธีสิคะถ้ากลัวโรคมากอ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้ถ่ายรูปอะไรคะ
หยุดเกือบจ้าไก่โอโก สงสารน้องไก่เออ
เก็บสูตรกูไว้ด้วยอยู่นู้นอ่ะ